วาย ปืนลั่นนะ Yeah thank you เพื่อนแบ่ง M4 ให้นะครับผม 200,000 กว่าบาท ขอบคุณมากครับ ไปเราไปออกกันดีกว่า โอเค thank you you see you bro.
You can add me, bro.
โอเคครับ สวัสดีครับผม กลับมาพบกับผมอีกครั้ง High Gaming TV ชื่อนี้เกรียนสุดๆนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม Arena Breakout Infinite นะครับผม และผมก็ได้ทำการปลดล็อกพื้นที่ล็อกดาวน์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้ววันนี้ผมก็จะมาลุยในพื้นที่ล็อกดาวน์ในส่วนของ map พื้นที่ไร่นะครับผม มีค่าใช้จ่ายอยู่ 20,000 บาทนะครับผม วันนี้เซตที่ผมมาลุยก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับผมแต่งมาก็ราคาเกือบ ครึ่ง M นะฮะ400,000 400,000 ผมหวดมานะครับในเซตนี้ เกือบ 400,000 นะ 380,000 นะครับผมโอเค ใส่เซต บางๆแล้วโอ้โหใส่เซต3เงี้ย ลงไปโอ้โหมันใส่กระสุน4กระสุน5มายิงผมโอ้โหมันแตกง่ายเกินนะครับผม แตกมาบ่อยแล้วเนี่ยจนต้อง ลองแต่งเซต400,000 ลงไปเล่นดูนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงบ้างโอเคเราไปรับชมกันเลยครับผมไป let's go ผมก็จะไปแบบจับคู่อัตโนมัตินะครับต้องพาไปกับเพื่อนด้วยเนาะไปคนเดียวผมลองมาแล้วไปคนเดียว ไม่ไหวจริงๆโดนมันลุมนะฮะ โอเคไปกันเลย let's go ทุบอกเอาเลิกเอาใช้เว้ยโอเคเราก็มาอยู่ในแมปกันแล้วนะครับกับเพื่อนที่มีชื่อว่า ขี้ยองบ็อกละกันผมเรียกงี้ละกันไอ้ขี้ยองบ็อกไป let's go ไปครับใครไวใครได้นะครับเกมนี้ ยิ่งถ้ามีกุญแจนี่อร่อยเลยอ่ะบอกเลยกุญแจไขห้องที่ล็อกอะไรแบบนี้นะครับ ผมเคยได้ของแดงนะกับห้องที่ล็อกกันอะ เคยได้แค่ครั้งเดียวหลังจากนั้นมาก็ไม่ได้อีกเลย ได้อะไรมาเนี่ยอิสลิน เฮ้ย เพื่อนอยู่ไหนละโอเคเพื่อนอยู่ชั้น2นะครับเพื่อนยังไม่ไปเราก็จะยังไม่ไปนะ ฟาร์มกับเพื่อนอยู่แถวนี้ก่อนนะครับ ให้เพื่อนพาเล่นนะครับเพราะเราเป็น player มือใหม่ user new ครับผม นั่นแหละ อ๋อแล้วเพื่อนใส่เซตฟรีมาเล่นด้วยนะครับผม โอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูตามหลังมึงเอง เดี๋ยวกูคุ้มกันหลังให้ จริงๆมันเล่นสไนมันต้องคุ้มกันหลังเราให้เรานะแต่เราจะคุ้มกันหลังให้มัน ได้ผ้าใบกันแดดกันฝนมา1ชิ้นนะครับผมมาชั้นบนให้เพื่อนฟาร์มไปนี่อะไรอ่ะ อู้หู700,000วาง 70,000มึงวางอย่างนี้เลยเลย โอเค ไพ่ มึงเอาไพ่มาไว้ในกล่องปืนน่าจะเพี้ยน นะ follow me follow me โอเคโอ้ ใครยิงเอ้ย ใครยิงผม follow me น่าจะบอทนะ ผมกำลังตามไปติดๆครับเพื่อนบอกให้ตามฉันมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยติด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 เฮ้ยติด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  ใครยิง โดนกูไปดีโดนกูไปดี เรียบร้อยเพื่อนน็อกแล้วอย่าครับเพื่อนมันเป็นของผมนะครับ โอเค เพื่อนมึงจะรู้มึงรู้เลยนะกูอิ่มแล้วไอ้เนี่ย <laughs> ไม่มีอะไรเลย เลเซอร์30,000เอามา ของทองของทอง เพื่อนบอกมึงก็เล่นเป็นนี่หว่าไม่ต้องตามกูมาแล้วอะตามดิเพื่อน วิ่งไปไหนไม่รอผมเลย แล้วเพื่อนไม่รอผมอะครับ ขี่ยองบล็อกรอผมด้วย เอาผมด้วยครับ โอ้มันเข้าโหมดเตียวเว้ยเอาเรื่องปะโอเค จัดไปเพื่อนสหาย ไอ้แม็กหมด แป๊บหนึ่งนะ โอเค เอาไปดิ เอาดิเอาดิ เอาดิมึงดูกระสุนกูด้วย กระสุน4เรียงไปแล้วเพื่อนตัวหนึ่งมีอีกเปล่า โอเค let's go let's go โอ้โห ก็เจนซี กระสุนเราจะหมดแล้วนะครับกระสุนเราเหลือ2แม็กนะต้องจำไว้ด้วย เนี่ยนะผมเคยได้ 1,300,000กับห้องนี้แหละครับผมของแดง แต่ตอนนี้มีไหนแล้วไม่รู้follow me โอเคโอเคโอเค โดดแม่ง มึงโดนยิงเหรอโอ้กูละสงสารแท้ โอเคโอเค อ้าวมีคนสแกนเรานะจ้าตอนนี้ไปเพื่อนมึงออกแล้วใช่ไหมกูไปด้วย อยู่นานไม่ได้นะครับแถวนี้ เฮี้ยนแค่นี้ก็ถือว่าพอแล้วนะครับผมเราเกิดได้ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะอยู่ไกลนะครับผมไม่ค่อยได้ไปที่แหลมๆสักเท่าไหร่ก็ได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคกลับกันเถอะจ้า บ๊ายบาย 580,000โอเค โอเค ในตานี้เราก็มากันเป็นทีมนะครับผมทีมจาก ผมจอยมากับเซิร์ฟนะ ทีมใครไม่รู้ เพื่อนวิ่งหน่อย เอ้ย ตัวละครโคตรเท่เลยว่ะเพื่อน ไป let's go let's go
Go, man.
สวัสดีครับ มีคนไทยป่ะครับ น่าจะไม่ใช่คนไทยนะ ผมถามเขาแล้วไม่มีใครตอบผมสักคนเลย ตามตูดเพื่อนไปติดๆนะ โอเค เพื่อนยิงแล้วครับผม ยิงใครไม่รู้นะครับผมตอนนี้ ประตูเพื่อน เย็ด เพื่อนไขได้กูไขไม่ได้ว่ะ อยากไขแบบเพื่อนจัง เพื่อนน่าจะได้ของดีนะครับ ดูทรงละ ไม่เป็นไร เรารู้ข้างนอกดีกว่า นั่นมันของเพื่อนนะ แล้วมีกุญแจนะครับผม ปับ เอามา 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 เอามาก่อน อะไรไม่รู้เอามาก่อน เพื่อนไปไหนไปด้วยครับ รูทไม่ทันครับผม ดี เฮ้ย เพื่อนเจออะไรวะ ไปรีบไปหาเพื่อนก่อนครับ เพื่อนเจออะไรไม่รู้ ตรงไหนวะเพื่อน เฮ้ย ข้างล่าง ข้างล่าง กูวิ่งชาร์จเลยแล้วกัน อ้าวผมยิงนะเพื่อน อ้าวเพื่อนยิงว่ะ เอาเพื่อน ไป let's go let's go รูทได้เท่าที่รูทนะครับผม รูทไม่ทันเพื่อนหรอก เพื่อนเขารู้แมปกันหมดแล้ว เอ้ย ตึมตำว่ะเพื่อน ดูมันคล่องตัวดีนะไอเนี่ย เอา โอเค เอา ถ้ามึงตกแล้วกูจะปล้นมึงเดี๋ยว เห็นเหรอเพื่อน เห็นใครครับเพื่อน ไปกันเถอะ มาดูทรงนะมันรอกูตายแล้วมันจะรู้ของกูไอเนี่ย
Enemy, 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 enemy. On my marker, on my marker. He's under the hill.
Dead, dead, dead.
เย็ดเอาเรื่องเห็นได้ไงวะ
Take this gun. Take the gun.
เอากดผิด
Take here. Come here, come here. Look, search.
Come here, come here, come here.
Here. I dropped the gun on the ground.
โอเค โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กูดูก่อน กูจะ หยิบ MC
Bro, it's on the ground over here.
Yeah, thank you. ไปเพื่อน let's go ได้หรือยังเนี่ยมึงอะมึงจะ let's go กี่โมง
Come, come, come.
Come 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 come. เย็ดเคมีนี่อีกตัวหนึ่งเอาเรื่อง เดี๋ยวเฝ้าให้นะยังมีส้นตีนเดี๋ยวบอก
Let's go, man. Get out, get out.
โอเค let's go เพื่อนแบ่ง M4 ให้นะครับผม 200,000 กว่าบาท ขอบคุณมากครับ ไป เราไปออกกันดีกว่า ไป let's go โอเค thank you you see you bro ขอบคุณมากครับเพื่อน
You can add me, bro.
มันพูดอะไรผมฟังไม่รู้เรื่องนะครับ คำสุดท้ายนะ โอเคครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับ Arena Breakout ที่ผมได้ไปทำการจับคู่อัตโนมัติกับใครไม่รู้ที่เราไม่รู้จักเขาเลยนะครับผมแล้วก็พูดภาษาเขาไม่ได้ด้วยนะประเด็นอะสังคมเกมก็ไม่ใช่ว่าจะมีแต่คนเกรียนๆอะไรแบบนี้แบบผมนะครับผมคนใจดีคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อะไรอย่างนี้ก็มีนะครับผม ถ้าสมมุติว่าเราเจอเขาเราก็รักษาน้ำใจเขาไว้ดีๆนะครับจริงๆเขาเลือกที่จะไม่แบ่งเราก็ได้นะครับตัวที่เขายิงเพราะเขายิงทุกตัวเลยนะผมไม่ได้ยิงสักตัวเลยแค่เชิงทำเป็นเชิงทำส้นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ ทั้งที่ก็ไม่ได้เห็นตัวศัตรูเลยก็กูก็เชิงไปอย่างนั้นแหละเพื่อที่จะได้คอนเทนต์สำเนียงก็เพี้ยนพูดก็ไม่ค่อยได้ผมอะอังกฤษอะ แต่ถ้าเขามาเห็นคลิปนี้ผมอยากจะบอกเขาว่า thank you bro I love you brother โอเคนะครับผมพูดได้แค่นี้ไง <laughs> แต่เขาน่ารักจริงๆครับนะในที่สุดผมก็ได้เล่นเกมกับเขาแล้วผมก็ได้ทำคอนเทนต์กับเขาเขาก็เอาคอนเทนต์มาให้ผมเพราะผมก็อยากทำคอนเทนต์แบบนี้อยู่แล้วนะครับผม จอยตี้แบบไม่รู้จักกันเลยอย่างเงี้ย บางคนนี่ลงมากับเราไม่รู้จักกันเลยไปกันคนละทิศคนละทางนะแต่นี่เขาน่าจะรู้นะครับเพราะเขาเวลเยอะแล้วเขาก็น่าจะเห็นว่าเราเวลน้อย เราวิ่งเกมยังไง เรา loot ของยังไง เขาก็น่าจะรู้ว่าเราเป็นมือใหม่นะครับผมเขาก็เลยพาเราเดินท้ายๆมาท้ายๆเกมเขาก็เลยพาเราเดินนะครับผม เขาก็คอยสื่อสารกับเราด้วย แต่เราสื่อสารกับเขาไม่ได้เฉยๆนะครับผมโอเค ก็สำหรับ Arena Breakout Infinite นี้ก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วก็อย่าลืมหากชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผม หากมีอะไรพูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับผมมาอ่านผมมาตอบทุกคอมเมนต์นะอยากให้ทุกคนคอมเมนต์นะครับผมโอเค แล้วเจอกันใหม่ see you again.